สวัสดีครับสวัสดี อาจารย์แม่นมาแล้วครับอาจารย์แม่นมาแล้ว อาจารย์แม่นจะมาให้ แนวทาง งวดวันที่ สิบหกพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ดนะครับเด้อ ครับ เป็นยังไงครับพี่น้องงวดที่แล้ว มีผู้โชคหมานบ่ครับ มีผู้หมานหลายบ่หมานหน่อยบ่ อันบ่หมานก็เอาไหมนะครับผู้หมานอาจารย์ก็ดีใจนำ งวดที่แล้ววันที่สอง พฤษภาหกเจ็ด อาจารย์ก็ให้บน ก็ให้เด่นศูนย์ก็หลุดครับ ขอโทษขออภัย ให้ล่าง เด่นวิ่ง เป็นเลขวิ่งหวยวิ่งนะครับก็คือหนึ่งกับเก้าจับคู่กับหก หนึ่งหกเก้าสิบเก้าก็ไปออกอ่าบนครับ ก็ขึ้นจากล่างไปเป็นบนเป็นบน ออกจากล่างขึ้นไปเป็นบน ก็เห็นจังใดอาจารย์ก็ว่าไปเลขล่างสูตรเลขล่าง มันไปอยู่บนก็ได้หรือสิอยู่ล่างก็ได้นะครับเด้อเอออันนี้เฮาบ่เป็นผู้ออก เฮาเป็นผู้คำนวณ ครับก็หลุดไปหลุดล่างเป็นบนหลุดบนเป็นล่าง ก็ขอโทษขออภัย แต่อาจารย์ก็มาฝันว่าเอ่ออาจารย์ได้ขี่รถเจ้าของอ่าก็ป้ายทะเบียนก็เป็นหกหนึ่งหก มันก็ออกสิบหกบนว่านั่นคือเลขฝันออกบนล่างเลยครับบ่มันเลขสูตรเลขฝันเออเป็นได้พี่น้องโชคหมานบ่โชคหมานก็ดีใจนำเด้อครับเด้อบ่โชคหมานเอาไม้งวดหน้าก็คืองวดวันที่สิบหกพฤษภา สิบหกพฤษภา อาจารย์ก็ได้คำนวณ แนวทางมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าละครับ จะ งวดวันที่สิบหกพฤษภาเนี่ยอาจารย์ก็คำนวณเลขบนไฟบนล่างก็ได้จับคู่ก็มีเจ็ดมีห้าเอ่อเด่นก็จับคู่ก็ก็คือเจ็ดเก้าก็ห้าเก้านะครับเด้อเอออันนี้คือคือเลขคำนวณสูตรสูตรบนเออ มักกะจัดขัดกะพานบ่มักเบิ่งซื่อๆก็บ่เป็นหยังครับเออเบิ่งซื่อๆก็บ่เป็นหยัง เออเบิ่งไว้หรือจังใดมักกะจัง เอาไปเสี่ยงโชคนะครับเด้อเออเสี่ยงโชคลองเบิ่งหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล ครับ ก็นี่แหละครับเบิ่งเลยครับชมเลย อันนี้คือ อ่าเป็นเลขเป็นหวย ฝ่ายบนนะครับฝ่ายบนล่างเด้อครับเด้อฝ่ายบนล่าง อันนี้แหละครับอาจารย์ก็ได้มาจังซี่ละ บนล่างบนล่าง ครับอาจารย์ก็ได้คำนวณ ไฟเลขล่างอีกครับเลขล่างก็มี ก็ได้วิ่งล่างครับเลขวิ่งครับวิ่งได้ลูดได้หรือที่มักจับคู่ก็จับเอาเออ วันนี้อาจารย์ ได้ หกกับสี่นะครับหกกับสี่ หกกับสี่นี่เป็นไฟรางเป็นสูตรเลขรางนะครับเด้อมันสิออกบนก็ได้หรือออกล่างก็ได้แต่มันเป็นสูตรเลขราง เอออาจารย์ก็เฮ็ดเป็นคู่ไว้ก็คือหกสามเออหกสาม สี่เก้าสี่แปดอ่าส้มเลยครับส้มเลย ส้มเลยครับส้มเลย อันนี้แหละครับคือคือเลขล่างหวยล่างนะครับเด้อเอาไปเสี่ยงโศกเสี่ยง ดวงเบิงหามันเข่า วันที่สิบหกพฤษภา หกเจ็ดแหละครับ มักกะจัดคัดกะพานเออบ่เป็นหยังอันนี้เป็นแนวทางนะครับแนวทางการเสี่ยงโศกเสี่ยงดวง อ่ะเห็นแล้วเนาะครับเนาะ ครับ มานี้อาจารย์ก็ได้ฝันนะครับได้ฝัน อ่ามีฝันมาฝากพี่น้องอีก คือฝัน หลังจากวันที่สองพฤษภากับวันที่สามที่สี่เออก็ฝันว่ารถอาจารย์เออรถเปียบอาจารย์มันห้องเออมันห้องอยู่เสียงก็ห้องขึ้นดังขึ้นเอออาจารย์ก็เลย ว่ามันสิออกอยู่หันบ่ เออ ป้ายทะเบียนอาจารย์รถอาจารย์นี่ก็คือ สามศูนย์เก้าเจ็ดมันเคยออกนะครับสามสามศูนย์เก้าเจ็ดเคยออกเออออกรู้เออรถอาจารย์ออกออกหวยออกเลขนี่ดูเออ อาจารย์ก็เลยว่ามันสิเป็นเก้าเจ็ดบ่งวดนี่เออไปอยู่หลักใดอยู่บนก็ได้อยู่ล่างก็ได้นะครับเด้ออันนี้คือฝันเกี่ยวกับรถของอาจารย์ ครับแล้วก็เมื่อเมื่อรุ่นมากก็มาฝันต่อกันอีกนะครับเด้อฝันต่อกันอีกก็มีเอ่อฝันว่า อ่ากับแก่ก็คือตุ๊กแกครับ กัดสวงก็คือซี่โครงของอาจารย์แต่ละด้าน ด้านละโต ข้างละโตนะครับเด้ออันนี้คือขึ้นขึ้นที่สองอาจารย์ฝันทั้งสั้น เอ่อมันมันเต้นขึ้นมาสวบมากัด ข้างข้างสวงของอาจารย์ ที่แรกกัดข้างขวาก่อน อาจารย์ก็แลนไปวิ่งไปตัวที่สองเอ่อตุ๊กแกก็เต้นมาคาบอีกข้างซ้าย เออมากัดข้างซ้าย อาจารย์เป็นผู้อยู่เคิงอาจารย์เลยคิดว่ามันจะเป็นเลขหาบ เป็นเลขหาบด้วยครับงวดนี้มันจะแมนบอเอออาจารย์จะฝันแม่นบอเออคือสูงงวดบอ อาจารย์เลขตี เก้า ห้าเก้าด้วยครับเด้อเก้าห้าเก้าเออพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องอ่า ให้เพิ่นตีเอาก็ได้ครับตีเอาก็ได้ลูกแกกับแกนี่ก็มันก็เป็นเก้าแหละครับของอาจารย์ตีอาจารย์เคยฝันมาหลายสิบปีขึ้นหลังแล้วฝันว่า ตุ๊กแกนะครับเต้นมาเกาะหัวอาจารย์ มาจับอยู่หัวอาจารย์ ก็สิบปีขึ้นหลังแล้ว มันเคยออก เลขเป็นเลขบนครับถ้าอาจารย์จำได้แต่เลขสองตัวมันเป็นหกเก้านะครับเด้อ มันเป็นหกเก้า งวดนั่น บาดนี้อาจารย์มาฝันว่า ตุ๊กแกมันเต้นมาคาบดูข้างก็คือสวงก็คือซี่โครงเฮาแต่ละข้าง มันต้องเป็นเก้าห้าเก้า อาจารย์ฝันตีสั่น เอฟ ซี พี่น้องตีเอาไม่ก็ได้ ส้มเลยครับนี่คือเลขฝันนะครับเด้อ เลขฝันของอาจารย์ อาเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่คือเป็นเลขรถปิกอัพของอาจารย์นะครับเด้อ ไอ้ฝันว่าตุ๊กแกกัดนี่คือเก้าห้าเก้า อันนี้แหละครับ คือจะเห็นแล้วเนาะครับเนาะงวดวันที่ สิบหกพฤษภาคมหกเจ็ด ครับ โอลม อ่าเป็นได้บ่านี่ครับแรงบ่บ้านอาจารย์แรงแรงเด้อครับเด้อเออ เดี๋ยวนี้พักล่างหญ้าตายหมดมันปลูกไว้ก็ตายอีหยังอีหยังก็ตายหมดแล้วเออบ่บ่มีแนวว่าสิบ่ตายมันแรงมันแห้งเด้อครับเด้ออืมเฮ็ดจังใด ฝนยามใดสิตก พวกมันพวก อ้อยก็เหี่ยวก็แห้ง ต้นไม้ก็ตาย จังซี่ล่ะครับเลี้ยงอ่าหวย อ่าแนวทาง ของอาจารย์ก็มีเท่านี้แหละครับ เออ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปเรียกซื้อเรียกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเด้อเออ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้หามันออกหามันดวงดีเอออาจารย์ก็สิ บ่มีหยังหลายดอก ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ให้ถูกหวยรวยเงินให้อยู่ดีสำบายอยู่ดีมีแห้ง สู่ผู้สู่คนนะครับเด้ออาจารย์สิกล่าวคำว่าสวัสดีครับ